สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า พี่โยก็อาบน้ำล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเด้อจ้ะ ก็คือ จะ มานอนเป็นเพื่อน งานศพเขานี่เลยเด้อจ้ะงานศพของพ่อใหญ่นี่แหละไม่ใช่งานศพเขาดอกงานศพพ่อใหญ่นี่แหละจ้ะ ก็จะมานอนเป็นเพื่อนปู่ย่าตายายเนาะ ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วแหละ แต่พี่โยน่ะ เป็นคนที่แบบว่าถ้าเปิดไฟน่ะพี่โยจะนอนไม่หลับคือต้องปิดไฟแต่ว่า จะนอนอยู่บ้านอยู่ห้องก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าคือด้วยความที่เราเป็นหลานเนาะก็ต้องมานอนเป็นเพื่อนปู่ย่าตายายไปจ้ะ จะได้ไม่เหงากันเนาะ แต่พี่โยน่ะนอนไม่หลับ ทีนี้พอนอนไม่หลับเราก็หิวได้ทีนี้ <laughs> หิวก็หิวของเปรี้ยวเด้อจ้ะ ก็เลยเอ๊ะมีอะไรเปรี้ยวๆพอจะกินดังน้อวะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า ซื้อตะขอมาไว้ เมื่อตอนไปทำงานเนี่ยจะมาเช้านี่ก็เลยเดี๋ยวเอาตะขอมากินก็ได้แต่ว่าลูกตะขอเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะให้พี่น้อง FC ดูด้วยจ้ะว่าตะขอบ้านพี่โย ลูกเป็นยังไงแล้วก็แถวบ้าน พี่น้อง FC น่ะ เขาเรียกว่าอะไรแต่บ้านพี่โยน่ะ เรียกตะขอด้วยจ้ะ แต่ว่าก่อนจะไปกินตะขอนะเนาะ พี่โยก็ อยากจะขอบคุณ FC อีกครั้งจ้ะที่ว่า พี่โยได้ลงคลิปการเสียชีวิตของพ่อใหญ่ไปเนาะ ก็มี FC น่ะ เข้ามาให้กำลังใจ เยอะมากเลยจ้ะพี่โยก็ได้ไปนั่งไล่อ่านดูอยู่ด้วยจ้ะ แต่ว่าพี่โยน่ะยังไม่มีเวลาได้ ตอบได้อะไรเนาะ แต่ก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้ะ พี่โยก็มีกำลังใจขึ้นมามากเลยเนาะที่ว่าได้กำลังใจจาก FC ทุกๆคนเลยจ้ะ จากคนที่ว่าแบบว่าไม่ได้รู้จักกันอะไรอย่างงี้น่ะแต่ว่าพอ พี่โยมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจหรือว่าเสียใจอะไรอย่างงี้น่ะ FC ก็มาให้กำลังใจ พี่โยก็แบบว่าขอบคุณและตื้นตันใจมากๆจ้ะแล้วก็ คลิปก่อนๆที่ลงไปน่ะคอมเมนต์มาเยอะมากเลยเด้อจ้ะพี่โยน่ะพยายามไปไล่อ่านไล่ตอบด้วยจ้ะ บางคนที่ว่าพี่โยไม่ได้ตอบหรือว่าอะไรเนี่ยคือไม่ใช่ว่าพี่โยไม่อยากตอบไม่อะไรนะคะบางที มัน อ่านไปแล้วก็มันก็อาจจะ หลุดหูหลุดตาไปเนาะจ้ะเพราะว่า มันเยอะมากจริงๆแต่ว่าถ้าพี่โยไปอ่านย้อนหลังแล้วของใครที่ยังไม่ได้ตอบเนี่ยพี่โยก็จะตอบพยายามตอบให้ด้วยจ้ะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่มากดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเกือบทุกๆคลิปเลยจ้ะ แล้วก็ จะพยายาม ตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้ะที่ว่ามาคอมเมนต์ ให้คำแนะนำ ให้ ช่วยให้กำลังใจหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยจ้ะ พี่โยก็ รู้สึกว่า มีกำลังใจ ที่จะทำแล้วก็ มีกำลังใจที่จะตอบนะจ๊ะ พี่โยอาจจะตอบเก่งกว่าพูดก็ได้นะจ๊ะคือพิมพ์เนี่ยเหมือนจะง่ายกว่าเนาะมันไม่ต้องมีกล้องมีอะไรให้เห็น มันก็ไม่ต้องแบบว่า นั่งพิมพ์ตอบไปเลยจ้ะว่าเอ็งคิดยังไงเอ็งก็พิมพ์ตอบออกไปเลยจ้ะ ก็ จะพยายามตอบนะจ๊ะคนไหนที่ พี่โยยังไม่ได้ตอบน่ะก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อเพราะว่าบางทีพี่โยก็ไม่เห็นจริงๆเพราะว่ามันหลายหลายหลายจริงๆจ้ะ หลายจนพี่โยแบบว่าโอ้เขา ให้ความสนใจเราอะไรมากมายขนาดนี้เลยนี่อะไรเงี้ยจ้ะ คือจากเป็นคนที่แบบ ธรรมดาธรรมดาไม่มีใครรู้จักอะไรเงี้ย ไม่มีใครมาให้กำลังใจมาพูดคุยอะไรให้แบบนี้เนาะจ้ะทีนี้ก็ พอหลังจากลง คลิปลงอะไรไปแล้วมีคนมาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพี่โยน่ะพี่โยก็ดีใจดีใจ <laughs> ดีใจหลายเลยจ้ะ ก็วันแรกดีใจยังไงก็วันนี้ก็ยังดีใจเหมือนเดิมนะจ๊ะนึกถึงแล้วก็ยังดีใจอยู่นั่นแหละเพราะว่า คือนึกถึงวันแรกเลยที่ว่าตัวเองน้ำตาไหลออกมานั่นคือแบบ คือมันก็ตื้นตันใจสุดๆเลยแหละจ้ะที่ว่ามี FC ของ น้องสาวเฉิมกับนายหูดำมาติดตามเราด้วยจ้ะ ยังไงก็ ขอขอบพระคุณแล้วก็ ที่ว่า พูดไม่ออก <laughs> ที่ว่า FC มาให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำกับการทำคลิปดีๆมากเลยจ้ะขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยเด้อจ้าเอาละเด้อจ้ะถึงเวลาที่จะ มากินตะขอกันเลย <laughs> แถวบ้าน FC ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะแต่ว่าบ้านพี่โยน่ะ ลูกตะขอมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ นี่ ลูกตะขอมันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่ มันจะมีรสเปรี้ยวเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้า บ้าน FC คนไหนเรียกอะไรแบบไหนก็ ทักมาบอก <laughs> พี่โยหรือเม่นมาบอกพี่โยได้เลยจ้ะว่าบ้านหนูเรียกอันนี้บ้านพี่เรียกอันนี้อะไรอย่างงี้เด้อจ้ะแต่ว่ากับบ้านพี่โยโคราชนะเนาะเขาเรียกลูกตะขอเด้อจ้ะข้างในมันจะเป็นเนื้อออกสีเหลืองๆแล้วก็จะเป็นรสเปรี้ยวถ้าคนที่ชอบกินน่ะ อร่อยแซ่บจ้ะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบกินเปรี้ยวก็อาจจะ ไม่ถูกปากเนาะ ก็ที่ว่าจะกินตะขอนะจ๊ะมันก็จะมีน้ำจิ้มมีพวกที่ทำมาจิ้มด้วยเนาะ บางคนก็จะกินกับพริกเกลือเนาะจ๊ะบางคนก็ จะกินกับพริกน้ำแต่ว่านี่นะพี่โยน่ะนึกอยากกินพริกน้ำก็เลยทำพริกน้ำมาเด้อจ้ะนี่ ก็ใส่น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนิดนึงแล้วก็พริกเด้อจ้ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้จริงๆ น้ำปลาร้าสาวเฉิมจ้า <laughs> อร่อยของเขาจริงๆเด้อจ้ะ นี่เด้อวิธีการกินของ พี่โยก็ จะแกะออกมาอย่างนี้เลยจ้ะ แกะออกมาอย่างนี้เนาะ นี่จ้ะนี่เนื้อมันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะแล้วก็ บีบใส่อย่างนี้ ปึ๊บใส่ลงไปอย่างนี้เป็นลูกอย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่โย จะแกะไปเรื่อยๆเด้อจ้ะแล้วก็จะพยายามคุยไปด่า อุ้ย <laughs> เทกใส่นาเลย นี่เด้อจ้าบีบใส่ไปเรื่อยๆ ถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวมากๆเปรี้ยวจริงๆนี่กินอร่อยเลยจ้ะ พี่โยก็เป็นคนชอบกินเปรี้ยวเด้อจ้ะสำหรับผลไม้เด้อ <laughs> อย่างอื่นบางทีก็อาจจะไม่ชอบกินเปรี้ยวเท่าไหร่ นี่จ้ะก็บีบใส่ไปเรื่อยๆเนาะ บีบใส่ไปเรื่อยๆเลยเด้อจ้า แกะไปเรื่อยๆนะจ๊ะแกะไปเรื่อยๆนี่ของพี่โย แกะไปแกะมาจะเต็มถ้วยเลยเด้อจ้า มาเด้อจ้ะมากินด้วยกันเด้อใครหิว ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่า จะมายั่วน้ำลายใครดอกเด้อจ้ะ พี่โยนอนไม่หลับก็เลยหิวก็เลย พามากินนี่ เต็มถ้วยแล้วแล้วคนเลยจ้ะ คนเลย อาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ นี่จ้ะคนคนอย่างนี้ นี่จ้ะ พอเข้ากันแล้วก็ ตัก โสดเลยเด้อจ้ะ โคราชเรียกโสดเด้อจ้ะแต่ไม่รู้ว่า บ้าน FC พี่น้องทุกคนนี่จะเรียกว่าอะไรเนาะจ๊ะแต่ว่าบ้านพี่โยนี่เรียกโสด <laughs> เปรี้ยวจ้ะ แต่ก็อร่อยจ้ะเพราะว่าชอบกินเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวจนเข็ดฟัน <laughs> ขออนุญาตนะจ้าต้องคายเม็ดเด้อ เพราะว่า บางคนกินน่ะเขาไม่คายเม็ดเลยจ้ะเขากลืนลงไปเลย แต่ว่าพี่โยก็ไม่กล้าดอก กลัวมันไป อุดตันลำไส้เนาะมันจะไป <laughs> ค้างอยู่ในลำไส้ไหม พยายาม จะกินแล้วก็จะ คายเม็ดก่อนออกมาจ้ะนี่ จ้ะ ให้พี่น้องทุกคนได้เห็นเด้อนี่ โยก็ลืมเอากระดาษทิชชู่มา <laughs> ขออนุญาตคายเด้อจ้า หรือว่า จะให้ FC อยากให้พี่โยลองกลืนดูไหมจ๊ะ ถ้า FC อยากให้พี่โยลองกลืนเดี๋ยว พี่จะลองกลืนให้ดูจักเม็ดสองเม็ดเด้อจ้ะ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ ถ้าตอนเช้ากลืนไปแล้วมีอาการเป็นยังไงก็เดี๋ยว จะมาลงคลิปบอกเด้อจ้ะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่โยลองกลืนก่อนเด้อจ้ะจะได้ไม่ต้องคายให้แบบว่า ดูแบบ <laughs> ไม่ดีเลยเนาะ นี่กลืนเลยนะจ้ะนี่ กลืนลงไปแล้ว มันก็ อร่อยไปอีกแบบเนาะแต่ว่า มันเหมือนไม่ได้ สัมผัสกับเนื้อกับอะไรนะจ๊ะมันก็เหมือน เรากลืนลงไปเฉยๆธรรมดาเลยแต่ว่ามันจะได้ รสชาติของน้ำอันนี้มันนอกจากที่ว่า มัน มีรสหวานรสเปรี้ยวปนๆกันไปนะจ๊ะ แล้วก็ อร่อยจริงๆก็เพราะ น้ำปลาร้าน้องสาวเชื่อมนั่นแหละจ้ะ นี่ลองกลืนอีกเม็ดแล้วเด้อจ้ะ <laughs> FC ก็จะพึ่ง ว่ากันเด้อยังไงก็กลืนดาคายดา <laughs> จ้ะมาเด้อมาสดด้วยกันจ้ะ คายเม็ดก็จะได้กินเนื้อมันอยู่จ้ะ เนื้อมันก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆเนาะ แต่ว่าก็สะใจอยู่จ้ะสมกับที่หิว สมกับที่หิวตอน5 ทุ่ม เปรี้ยวเปรี้ยวจนเข็ดฟันเลย ไม่ก็จะอธิบายไม่ถูกนะจ๊ะว่า มันเป็นยังไงมันก็ฟินเลยจ้ะ <laughs> สำหรับคนที่ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆอย่างนี้ชอบกินอะไรเผ็ดๆแบบนี้มัน พอได้กินแล้วมันก็ฟินเลยจ้ะอร่อย อร่อยจริงๆ ยิ่งได้สดน้ำมันได้แล้วโอ้ยแกเอ๊ะ ฉันไม่อยากจะพูด <laughs> กลืนดาคายดา เอาละพรุ่งนี้ ท้องไส้จะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปด้วยจ้ะ ถ้าไม่เห็นพี่โยลงคลิปก็แสดงว่าท้องเสีย <laughs> แต่ถ้า เห็นมีคลิปลงก็แสดงว่าโอเคอาการยังดีอยู่นะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวพี่โยก็จะกินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ FC ก็มากินด้วยกันนะจ๊ะ อุ้ย กลืนไปหลายเม็ดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกลืนนะจ๊ะ เผลอกลืนหลายเม็ดแล้ว กินตะคร้อนะจ๊ะมันบางทีมันคายเม็ดมันก็อาจจะดูแบบว่า ไม่มีมารยาทนะตอนกลืนตอนคายตอนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแต่ก็ขอโทษ FC ทุกๆคนด้วยนะจ๊ะมันอาจจะต้อง คายเห็นนะเพราะว่า มันกินตรงนี้เนาะมันก็ต้องคายเลยนะจ๊ะมันจะอมไว้ไปคายทีหลังก็ไม่ได้ ก็เลยต้องขอโทษ FC ทุกๆคนด้วยนะจ๊ะถ้ามันดูเป็นการเสียมารยาทเนาะ แต่พี่โยก็จะพยายามแบบว่า ดูให้แบบว่าไม่น่าเกลียดเนาะ เผ็ดดาอร่อยดาเดี๋ยวจากที่หัวเราะนี่นะทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ก็อยากกินให้ FC ดูดาว่า รสชาติเป็นยังไงตะคร้อโคราช จากเต็มถ้วยก็ไก่หมดเลยเด้อจ้ะ อร่อยอร่อยเด้อจ้ะ มาเด้อ <laughs> อย่าว่าพี่โยกินคนเดียวไม่เรียกเด้อจ้ะพี่โยเรียกอยู่ ใครมาได้ก็มากินเด้อจ้ะ <laughs> แต่กลืนมันก็ อร่อยไปอีกแบบเลยจ้ะมันก็จะเหมือนไม่เค็ดฟันไม่อะไรนะเพราะว่า เค็ดฟันว่ะ เสียวฟันนั่นแหละจ้ะบ้านโคราชก็โคราชเขาเรียกเค็ดฟัน ก็มันก็จะเสียวฟันนิดๆจ้ะถ้าเอง คายเม็ดออกมาเพราะว่าฟันเองมันต้องไป นั่นก็ เนื้อของตะคร้อเนาะแต่ถ้าเรากลืนอ่ะ มันก็จะไม่ได้ไปเนื้อที่เปรี้ยวมันก็ไม่ได้ไปโดนฟันนะจ๊ะเพราะว่าพอกินลงไปแล้วก็กลืนเลย พี่โยก็ <laughs> เลยกลืนไปเลยจ้ะ มันอร่อย <laughs> นี่ หมดแล้ว นี่จ้ะ จากเต็มถ้วยนี่เด้อจ้ะ ก็หลายลูกอยู่เด้อ ยังไงก็ อิ่มแล้วก็สงสัยจะ หายหิว สงสัยจะหลับลงเลยจ้ะตอนนี้ <laughs> ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าพรุ่งนี้เห็นพี่โยลงคลิปให้ดูอีกก็แสดงว่าพี่โยสบายดีอยู่รอดปลอดภัยเด้อจ้ะ แต่ถ้าไม่เห็นคลิปพี่โยลงก็แสดงว่าท้องเสียเด้อจ้ะ ในคลิปนี้ก็จะขอเอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ก็ชวนพี่น้องมากินตะคร้อรอบดึกเนาะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณ FC อีกครั้งนะจ๊ะ ที่ว่าส่งกำลังแรงใจมาให้กับพี่โย แล้วก็ญาติๆ พี่น้องที่ว่าได้สูญเสียพ่อใหญ่ไปนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ กำลังใจที่พิมพ์เข้ามา บางคนก็พิมพ์มาเยอะๆ พี่โยก็เลยนึกว่า โอ้ แสดงว่าพี่เขาก็แบบว่าเอ็นดูเรา แล้วก็ <coughs> รักเราจริงๆ นะจ๊ะ ขอโทษด้วยจ้ะ เขาก็รักเราจริงๆ เนาะ เขาถึงพยายามพิมพ์แบบว่าคุยกับเราให้แบบยาวๆ มาก อันนี้พี่โยก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งจ้ะ แต่ว่าใครที่พิมพ์สั้นๆ พี่โยก็ไม่ได้ว่าอะไรเด้อจ้ะ <laughs> พี่โยก็พยายามตอบให้ทุกคนเนาะจ้ะ งั้นก็ขอ พี่โยก็ขอตัวไปนอนก่อนเลยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันก็เชิงดึกแหละ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานแต่เช้าอีก นั่นก็ เนี่ย ถ่ายคลิปทีไรจบไม่ลงจักทีจ้ะ ไม่รู้จะลงยังไง ก็ขอขอบคุณ FC อีกครั้งค่ะ ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่โยโคราชบ้านเอ็งเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ